ช่วงนี้เราจะต้องปรึกษากับกูรูสักนิดนึงนะคะ คือก่อนอื่นแล้วเนี่ยซีเชื่อว่ามีคนหลายคนที่อยากติด แต่ก่อนที่เขาจะติดเนี่ยเขาควรคำนึงถึงอะไรบ้างคะ
จริงๆ เราต้องควรคำนึงถึงค่าไฟที่บ้านก่อนเลยว่าใช้เยอะหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าใช้สักประมาณเกินสัก สองพัน อย่างเงี้ยก็น่าติดแล้วครับ
สองพัน ขึ้นไป
ขึ้นไป
ต้องคำนึงถึงการติดแล้ว
ใช่ครับ
คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ตรงไหนคะ
จริงๆ ตอนนี้ปัจจุบันเทคโนโลยีของโซล่าเนี่ยมันใช้ได้เพราะเรียกเรียกว่าไงดี เราไม่อยากติดตัวแบตเตอรี่นะครับ เลยต้องพยายามดูว่าคุณใช้ไฟกลางวันเยอะหรือเปล่านะครับถ้าใช้กลางวันไฟไฟกลางวันเยอะเนี่ยถือว่าคุ้มน่าน่าน่าติดมากครับ
อืม บ้านมีแม่บ้าน อันนี้คือใช้ไฟตอนกลางวันแน่นอน รีดผ้าเอยอะไรเอยตู้เย็นนี่ก็ใช่นะคะ
ใช่ครับ
ตู้เย็นนี่ก็กินไฟเยอะนะคะ รวมไปถึงแบบถ้าแม่บ้านมีมีเปิดแอร์หรือบ้านเลี้ยงเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงต้องใช้ไฟ งบประมาณในการติดตั้งล่ะคะ
จริงๆ เรามี สี่ เซตด้วยกันนะครับ เซตแรกเริ่มต้นจากประมาณสักแสนเจ็ดแสนแสนแปดประมาณนี้ครับ
อืม
จนถึงเซตที่เป็น สิบ กิโลวัตต์นะครับ ประมาณสัก ห้าแสนเก้า
อู้แสนแปดเดี๋ยวนี้ก็ติดได้แล้วเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่คือ
ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ครับใช้
เจอแดดปั๊บทำไฟให้เราได้เลย
ผลิต ใช่ครับ ถูกต้องเลย
เดี๋ยวนี้การแบบ process ไฟมันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันดีขึ้นล้ำขึ้นบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกสมัยก่อนเนี่ยจริงเทคโนโลยีของโซล่าเนี่ยมันเริ่มจากตัวที่แผงมันไซส์เท่าเดิมนี่แหละประมาณเมตรคูณสองเมตรนะครับ จากเดิมที่ผลิตได้มาสักร้อย ร้อยสิบวัตต์ต่อต่อแผง เดี๋ยวนี้มันเริ่มมาเป็นสัก
อืม
สี่ร้อย วัตต์แล้วนะครับ ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าขนาดพื้นที่ตั้งเล็กก็ยังสามารถผลิตไฟได้ครับ
ค่ะ แล้วมันมีจุดคุ้มทุนที่ต่างกันไหมคะว่าหลังคาเล็กมากเลยกับหลังคาใหญ่ๆ
จริงๆต้องบอกว่ามีครับ ต้องบอกว่าตัวตัวแปลงไฟจาก ดี ซี เป็น เอ ซี มันก็จะยังยังยังแพงอยู่นะครับทำให้เวลาติดขนาดเล็กเนี่ยคุ้มทุนประมาณสัก
อืม
สิบ ปี ถ้าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นหน่อยสัก
อืม
สิบ กิโลวัตต์ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปีได้ครับ
เดี๋ยวนี้ เจ็ดถึงแปด ปีคุ้มทุนนะ เมื่อก่อนต้อง
ครับ
สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ ติดแล้วเงิบเลยแต่ว่าน่าสนใจ
<laughs>
แล้วแบรนด์ คือตอนนี้มีแบรนด์ในตลาดให้เลือกเยอะ แบรนด์ที่น่าเชื่อถืออย่าง Groove เนี่ย
ครับ
ต่างจากแบรนด์อื่นๆยังไง
จริงๆ หลักๆเลยอย่างที่อย่างอย่างที่ทราบกันติดโซล่าเนี่ยมันต้องอยู่กับเราไปยาวๆนะครับ
อืม
เราเชื่อว่าต้องเลือกบริษัทที่มั่นคงนะครับ Groove เนี่ยเป็นแบรนด์ของบริษัทลูกของกันกุล Engineering นะครับเราเชื่อว่าบริษัทเป็นบริษัทที่มั่นคงอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเรา จุดที่สองเราคือเราเลือกอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงที่เป็น Tier วันตาม Bloomberg ตาม Bloomberg List แล้วนะครับประกอบกับอินเวอร์เตอร์เราก็เลือกของที่เป็น
อืม
top brand จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัว เอ บี บี เอง หัวเว่ยเองนะครับสุดท้ายแล้วที่อันที่โดดเด่นมากจริงๆคือเราเป็น
อืม
one stop service จริงๆนะครับเราทำใบอนุญาตให้ด้วยนะครับเพื่อถูกต้องตามกฎการไฟฟ้าทุกอย่างครับผม
อืม ครบวงจรมาก feedback เป็นยังไงบ้างคะในปีที่ผ่านมา
จริงๆที่ผ่านมาค่อนข้างจะตอบรับดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำโปรโมทำโปรโมชั่นทำ promoting ด้วยนะครับประกอบกับตัว
อืม
รัฐบาลเองมีการส่งเสริมเรื่องของการขายไฟกลับเข้า grid ด้วย
นี่เออดูเขาโฆษณามากในตอนนี้
นะครับ ใช่ใช่แล้วเป็นแล้วเป็นที่มาว่าคนก็เริ่มสนใจว่าเอ๊ะฉันขายไฟกลับเข้า grid ได้จริงๆหรอนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ถ้ามาสมัครกับเรานะครับเราก็
ค่ะ
apply ให้ด้วยนะครับเพื่อขายไฟกลับเข้า grid ได้ครับ
พูดถึงช่างดีกว่าช่างที่มาติดตั้งเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจของซีนะ
ครับ
ซีอยากรู้ว่าช่างแต่ละรายอ่ะเป็นเป็นปลายเปิดให้คนได้เห็นประเด็นด้วยว่าเรื่องช่างก็ต้องคิดถึงด้วย
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆช่างของพวกเราเนี่ยต้องมีการไปอบรมก่อนนะครับจริงๆพวกหน่วยงานการไฟฟ้าต่างๆจะมีเปิดอบรมนะครับว่าการเป็นช่างติดตั้ง Solar Rooftop เนี่ยต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
อืม
ต้องดูอะไรบ้างเพื่อมาผ่านมาตรฐานการไฟฟ้านะครับ
อืม
ช่างเราทุกคนเนี่ยผ่านการอบรมหมดนะครับแล้วก็มีการมีหัวหน้างาน train งานนะครับก่อนที่จะมาติดตั้งให้บ้านลูกค้าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วบ้านทุกบ้านของ
อืม
Groove เนี่ยจะมีการไฟฟ้ามาตรวจ
อืม
นะครับตรวจเสร็จปุ๊บถ้าคุณผ่านการทดสอบการไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยยังไงคุณก็สามารถที่จะผ่านการไฟฟ้าได้ไม่ยาก
ถ้าเราเป็นแบบในกรในขอที่อยากติดตั้ง Solar Cell เราจะตรวจสอบช่างเหล่านี้ได้ยังไงคะ
ครับ ครับ จริงๆค่อนข้างจะจริงๆถ้าเป็นพวกวิศวกรไฟฟ้าอาจจะมีความมีความรู้ความสามารถนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างคนอย่างเป็นดารานักร้องนักแสดงคุณซีเนี่ยอาจจะต้องมีช่างผู้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง Groove ไปดูแลน่าจะเหมาะสมครับ
ติดผิดติดถูกมีผลเสียอะไรกับไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านเราไหมคะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่ามีมีมันมีอันตรายบางบางส่วนนะครับเพราะว่าถ้าเราติดผิดติดไม่ถูกเนี่ยอาจทำให้ไฟฟ้าไหลย้อนกลับไปที่กริดได้
มีความเสี่ยง อ่ามีงี้ด้วย
นะครับมีมีมีใช้
โอเคตอนนี้ smart grid ยังขายไม่ได้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีไหมในการติด Solar Cell
จริงๆอย่างที่เมื่อกี้แจ้งตอนต้นนะครับถ้าบ้านไหนมีการใช้ไฟเกินสัก สองพัน บาทต่อต่อเดือนนะครับเรามองว่าตอนนี้เราลงทุนติด solar rooftop ยังไงก็คุ้มครับแล้วรอวันที่ smart grid มันมาจริงๆเราก็จะ ready ณวันที่ณวันที่ smart grid มัน implement ได้จริงๆครับครับ
มีไว้ก่อนเอาไว้ใช้ประหยัดบ้านตัวเองก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยขายคืนนะคะในวันที่ใช้เหลือละเพลินละ
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องการดูแลรักษานิดนึงเพราะว่าประเทศไทยบางทีก็ส่งฤดูเนาะนี่ก็ฝนตกกันอยู่นะคะ
ครับ
แบบเนี้ยฝนตกแต่ยังมีแดดนะเขาเรียกฝนตกแดดออกสามารถผลิต
ผลิตได้ครับจริงๆต้องบอกว่าพอมันขอให้มีแสงอ่ะจริงๆโซล่าเนี่ยมันไม่ดูที่แสงแดดเยอะๆมากๆนะครับแสงน้อยๆก็ยังผลิตโซล่าผลิตตั้งแต่หกโมงเช้าถึงทุกๆหกโมงเย็นช่วงเช้าอาจจะผลิตได้น้อยนิดนึงแต่พอช่วงเที่ยงก็เต็มที่ของมันไปนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเป็นอากาศประมาณนี้ฝนตกก็ยังผลิตแต่ผลิตได้น้อยนิดนึง
ไฟได้ไหมคะ อืม
ครับ
พอฝนหยุดตกจะมีละอองน้ำเกาะเกาะเกาะเต็มไปหมดหรือมีฝุ่นต้องทำความสะอาด
ครับ ครับ
Solar Cell ทุกครั้งไหมคะ
จริงๆไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับพอ Solar Cell มันก็จะมีการจริงๆเวลาเราติดเนี่ยเราติดที่มีองศามาสักสิบห้าองศา
อืม
น้ำหรือฝุ่นหรืออะไรพอเวลามีฝุ่นเกาะโดนน้ำมันก็ไหลไปไหลลงไปนะครับไม่มีความจำเป็นจริงอย่าง
มันก็ไหลลงอื มอืม
Groove เองเนี่ยเราจะมาดูแลให้ลูกค้านะครับปีหนึ่งหนึ่งหนมาดูแลเรื่องของอุปกรณ์เช็คเรื่องของ torque เรื่องของการไขนั่นหรือเปล่าเรื่องของตู้ไฟให้ปีละหนึ่งหนนะครับเป็นบริการจากเราครับผม
อืม ค่ะ โอเคคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
ซักถามแบบละเอียดยิบกระชับมากฝากถึงคนที่อยากติดตั้งนิดนึงค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าจริงๆเทรนด์เรื่องของการเรื่องพลังงานทดแทนนะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วเราก็มองว่าจริงๆ Solar Rooftop เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับปัจจุบันอาจจะยากนิดนึงแต่เดี๋ยวนี้มันเข้าถึงง่ายละด้วยราคาที่ที่เริ่มจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆประกอบกับพวกหน่วยงานภาครัฐส่งเสริมให้ขายไฟคืนกริดได้นะครับแล้วก็ยังมี โปรโมชั่นจาก Groove เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เดือนนะครับเราเชื่อว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนสามารถเข้าถึงตัวตัว Solar Cell ได้ไม่ยากหรอกครับ
เหมือนกับเอาเงินที่ผ่อนไปประหยัดจากการจ่ายค่าไฟมาผ่อนเลยเนอะนะคะ
ใช่ประมาณนั้นนะครับใช่ครับ
น่าสนใจมากค่ะก็เอาเป็นตัวช่วยในการช่วยตัดสินใจและตอบคำถามคนแล้วกันนะคะนี่คือคำถามยอดฮิตที่ซีเชื่อว่าทุกคนที่อยากจะติด Solar Cell มักจะถามซ้ำๆกันประมาณแบบนี้คงได้ไอเดียกันไปแล้วอย่าลืมเลือกแบรนด์ที่เป็นที่เชื่อมั่นของคนได้ด้วยแล้วกันขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ้านซีมี Solar Cell นี่คือความฝันอันสูงสุดของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะเมื่อก่อนนะคะเคยทำตาปิบๆแล้วคิดว่าดีเนาะบ้านคนที่มี Solar Cell เดี๋ยวนี้ค่ะจะบอกทุกคนว่า Solar Cell จุดคุ้มทุนมันไม่ยาวนานไปถึงยี่สิบปีข้างหน้าเหมือนยุคที่ผ่านมาแล้วนะจ๊ะและที่จะบอกให้ในคลิปนี้ว่าทำยังไงติดยังไงเริ่มจากตรงไหนติดแล้วแพงไหมแล้วมันยังไงคุ้มหรือเปล่าครบเลยค่ะในคลิปเดียวค่ะลองใช้จริงด้วยนะจ๊ะบอกเลยของใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้ติด Solar Cell มาแล้วแบบมีไฟใช้ทั้งบ้านได้เลยแบบนี้นะคะมันเอามาทดแทนบางส่วนเรียกได้ว่าเป็นการประหยัดค่าไฟไปได้บางส่วนหนึ่งเลยแหละที่เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วอะค่ะคือซีไปรู้จักการติดตั้ง Solar Cell ในบ้านมาจากงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งหลังจากไปนั่งฟังปุ๊บเนี่ยอยากติดขึ้นมาเลยรู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวนี้มันทำได้ขนาดนี้แล้วนี่แล้วมันก็ไม่ได้แพงมากแถมมีโปรแบบผ่อนแบบยี่สิบเดือนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวซีเลยรีวิวให้ดูค่ะว่าคุณภาพของ Solar Cell ยุคนี้จะต้องเริ่มจากการพิจารณาอะไรบ้างหลักๆข้อที่หนึ่งจำไว้นะคะว่ามันไม่ได้มาทดแทนพลังงานไฟฟ้าทั้งบ้านเรามันเป็นเพียงแค่ส่วนเสริมบ้านซีใช้ของค่าย Groove หยุดหยุดชีวิตไม่ใช่นั่น Groove Rider <laughs> กันกุล Roof ค่ะอ่านี่ก็คือเป็นค่ายที่แบบทำ Solar Cell แบบว่าจากอุตสาหกรรมมาแบบยิ่งใหญ่มากตอนนี้เขามาแตก branding ที่เป็นแบรนด์ลูกเขาที่ชื่อ Groove เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับบ้านเรือนได้เพราะฉะนั้นคุณภาพค่อนข้างสูงค่ะซึ่งเรียกว่าแบรนด์ Groove เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับที่อยู่อาศัยขนาดเล็กค่ะ บ้านใหญ่ก็ใช้ได้นะ แบรนด์ Groove เนี่ยหรือกันกุลเนี่ยนะคะ คือเขาเป็นแบรนด์ของคนไทยทำเอง แต่ว่าคุณภาพของอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็มีการนำเข้ามา ซึ่งจะบอกว่าคุณภาพสูงค่ะ น่าสนใจ ถามว่าติดตั้งยากไหม ไม่ยากค่ะ เพราะไม่ได้ติดเอง แฮ่เอ้ย วิธีการหลักๆเนี่ยนะคะ เขามีบอกมาอยู่แล้วสำเร็จรูปเลยค่ะ หลักการทำงานหลักๆของ Solar Cell ก็คือการเปลี่ยนพลังงานจากแสงแดดของเรานี้ ให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เลย key หลักเขาก็คือว่าเขามีชุดยึดติด หรือว่าชุดยึดเกาะแผง Solar Cell กับหลังคาบ้าน คือบางคนหลังคาบ้านแบบ modern หน่อยจะตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ จะต้องให้เอียงนิดนึง เพราะว่า Solar Cell มันต้องทำปฏิกิริยากันกับแสงแดด เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขามีชุดยึดติดเนี่ยที่ค่อนข้างแน่น แล้วก็มีหลายชนิดเหมาะกับหลังคาบ้านหลายคน ทีนี้วิธีการง่ายๆค่ะ พอโดนแดดปั๊บเนี่ย Solar Cell ก็จะผลิตกระแสไฟที่เป็นกระแสตรงนะคะ เข้ามาที่ตู้ควบคุมไฟในบ้านเราเลย ซึ่งในตู้เนี่ยมันก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ หลังจากนั้นไอตัวอินเวอร์เตอร์นี้ก็จะเป็นเปลี่ยนให้กระแสไฟฟ้ากระแสตรงที่ได้มาเนี่ยกลายเป็นกระแสสลับจ่ายไฟให้ใช้ในบ้านได้เลยจ้า ติดตั้งเสร็จอยากถามใช่ไหมว่าช่วยจริงปะลดค่าไฟได้จริงปะ save เงินไปเท่าไหร่หรือว่า save ค่าไฟไปเท่าไหร่ กดดูในแอปสิคะเขามีแอป Groove ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีหน้าหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปใส่ค่าไฟได้ด้วยนะคะ ว่าบิลค่าไฟเดือนนี้ กี่บาทพิมพ์เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะรู้ได้เลยว่าจากยอดการผลิตไฟ หกร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ในเดือนนี้ของซีประหยัดไป สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทแน่อะ ในตัวเลขนี้ทำให้เรารู้ว่าเราจ่ายตังค์ให้การไฟฟ้าเสียค่าไฟไปเท่าไหร่ และ Solar Cell เราประหยัดไปได้เท่าไหร่ แจ่ม จริงๆเขาแอบบอกซีด้วยนะคะว่าบ้านเก่าๆส่วนใหญ่เนี่ยระบบไฟมันคงทำงานมานานแล้วค่อนข้างที่จะกินไฟมากกว่า ถ้าติดตั้ง Solar Cell เข้าไปเนี่ยโอ้รู้เรื่องในการ save พลังงานเลยค่ะ แต่บ้านใหม่ๆมันเริ่มจะเป็นเทคโนโลยีในการแบบหลอดไฟเองก็เป็นตัวประหยัดพลังงานใช่ไหมหรือว่าถ้าใครที่ได้ใช้ไฟในระหว่างวันเยอะๆอย่างเช่นไฟทางเดินไฟสนามไฟสระว่ายน้ำหรืออะไรแบบนี้หรือมีแม่บ้านหรือมีเด็กเล็กอยู่บ้านตลอดเวลาเนี่ยแบบนี้ควรที่จะติดค่ะเพราะว่าคุณใช้ไฟในช่วงระหว่างวันที่มีแสงแดดมากที่สุดประหยัดไปได้นะ อย่างบ้านซีมีคนอยู่บ้านตลอดเวลาเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็ได้ความง่ายในการติดตั้งประหยัดไฟเพราะว่าในช่วงระหว่างที่แม่บ้านทำงานอะไรต่ออะไรไปเนี่ยนะคะรีดผ้าตู้เย็นก็ต้องทำงานใช่ไหมคะแอร์บางส่วนก็จะต้องเปิดเนาะเพราะฉะนั้นง่ายประหยัดแล้วก็คุ้มค่ารักโลกด้วยค่ะคอนเซปต์นางงาม จริงๆการรีวิว Solar Cell เป็นเรื่องใหม่มากสำหรับซีค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ซีอินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วว่าโตขึ้นนะถ้าเกิดทำงานนะอยากจะมีบ้านหลังนึงเนี่ยเราอยากจะทำ Solar Cell ไว้ให้บ้านเพราะเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีในการประหยัดพลังงานเนี่ยมันคือที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดที่สุดที่สุด ขอยังยังนะ ถ้ายังเดี๋ยวจะพาไปดูคำถามยอดฮิตก่อนที่ซีจะผลิตสกู๊ปนี้ แล้วซีเตรียมไปถามกูรูเขาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าก่อนที่คุณจะติดตั้ง Solar Cell คุณอยากจะรู้เรื่องของอะไรบ้าง นี่คือทั้งหมดของคำถามผ่านโซเชียลที่คุณต้องรู้ก่อนติดค่ะ เพราะว่าระบบเนี่ยมันจะคำนวณให้คุณอัตโนมัติ คุณแค่เข้าไปกรอกประวัติการใช้ไฟฟ้าและพวกบิลค่าไฟเก่าคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี Google Map ให้คุณเลือกบ้านคุณ ลากกรอบหลังคาบ้านคุณเองเลยค่ะ เขาจะส่งใบเสนอราคามาให้ว่าบ้านคุณประมาณขนาดนี้ จะต้องติด Solar Cell แบบนี้ขนาดนี้ราคานี้ หากคุณคิดว่าแพงไปเกินงบไปคุยกับเขาค่ะ ตกลงราคากันไป พอเสร็จทุกขั้นตอนเขาจะส่งช่างมาสำรวจเพื่อวัดพื้นที่และพิจารณาพื้นที่จริง เพื่อให้การติดตั้งสามารถผลิตพลังงานออกมาใช้ได้มากที่สุด และเหมาะสมกับบ้าน โอ้ สะดวกมากค่ะ การติดตั้งอุปกรณ์มี ห้า ชิ้น หนึ่ง แผง Solar Cell สอง ชุดยึดเกาะหลังคา สาม อินเวอร์เตอร์ สี่ มิเตอร์ และ ห้า แผงควบคุมระบบการทำงานจ้า เขาจะมีมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าด้วย แต่จะทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันบนมือถือโหลดแอป Groove Login แล้วคุณจะได้รหัส Login จากคนที่มาติดตั้ง ในแอปนี้คุณสามารถดูได้ว่าไฟฟ้าผลิตมาแล้วเท่าไหร่ ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ แบบรายวัน รายเดือน รายปี เลิศ โอเคนะ ซีคิดว่านึกคำถามมากกว่านี้ไม่ออกแล้วค่ะ เอาไปประกอบการตัดสินใจ เพราะไม่ใช่บ้านทุกคนหรอกค่ะที่ต้องมี Solar Cell แล้วถ้าคุณคิดจะขายคืนการไฟฟ้าในตอนนี้ คุณต้องติด Solar Cell มากพอที่จะไม่รู้สิ ตอนนี้งบในการขายคืนเนี่ย เอามาจ่ายเป็นแทนค่าไฟให้บ้านเราเนี่ย ดูจะคุ้มกว่าไง เพราะตอนหน่วยเนี่ยมันไม่ได้สูงเท่าเวลาเราขายคืนนึกออกปะแต่ตอนหน่วยการประหยัดเนี่ยดูแล้วคุ้มกว่าค่ะ เอาเป็นว่าแค่มาประหยัดค่าไฟบ้านเราได้เต็มๆเนี่ยนะคะซีว่าก็เลิศแล้วล่ะค่ะ บางส่วนแค่นี้ก็ยังเลิศเลยค่ะ มีดีกว่าไม่มี แต่มีแล้วเหมาะกับตัวคุณแค่ไหนลองไปสอบถามทัศนคติผู้อยู่อาศัยในบ้านกันให้ดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุน Solar Cell ในการติดตั้งบ้านคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ซีวดี